โอ้ย ผู้ใหญ่แพ้ เด็ก วิ่งตัวหน้าไม่อาย
ศรีสุวรรณ แพ้ทัพ ไอ้ยักษ์น้อย ที่มันมาจับ ตัวของฉัน ไว้ได้ มันให้อึดอัด ขัดที่แขน นี่เรา ทั้งแขน และอาย
โ
รบมาไม่เคยแพ้ใคร
เหรอ
มันให้อึดอัด ขัดที่แขน พอเหลือบแล้ว เห็นแหวน ฉันก็พอ จำได้ เอ๊ะ นี่แหวนของเจ้าพี่อภัยมณี มาอยู่กับไอ้ศรีสมุทร ซึ่งเป็นโจรป่าได้ยังไงกัน มันให้อึดอัด ขัดที่แขน พอเหลือบแล้ว เห็นแหวน ฉันก็พอ จำได้ อีกทั้งผ้า เจียระบาด ไอ้ยักษ์น้อย มันคาด ติดที่เอว มันไว้ ฉันจำได้ ทวนที เป็นของพระพี่ อภัย โอ้พระเทพาอภัยมณี ถูกไอ้โจรป่าโจรสลัดฆ่าถึงแก่ความตายจากน้องไปซะแล้วโถไม่น่าเลย
โอ้ย อา โอ้ ผู้ใหญ่แพ้เด็ก
ร้องไห้ใหญ่เลย พ่อเมียจะเป็นไม้ร้องไห้ใหญ่เลย
นี่อังกุลา รู้ไหมเจ้าโมรมาจากร้องไห้ทำไม
ร้องไห้เพราะถูกจับได้
อะ
จับได้
ไม่ใช่ถูกจับได้อย่างเดียวลูกไม่ใช่อย่างนั้นอะถ้าถูกจับได้ตัวเองก็ต้องถูกฆ่าถ้าถูกถูกฆ่า ตายเมียก็ต้องเป็นไม้เสียดายเมียจะเป็นไม้อย่างนั้นเหรอเจ้าเมืองโรมาจักร
นี่ไอ้สินสมุทร ฉันเป็นนักรบเป็นกษัตริย์ถ้าหากฉันจะตายฉันก็ไม่เสียดายชีวิต แต่ไอ้ที่ฉันร้องไห้เนี่ยเพราะฉันเห็นของสองสิ่งที่ตัวของแกเข้าใจไหม
ของอะไรอ่ะเจ้าเมืองโรมาจักร สิ่งของในตัวหนูด้วยเหรอจึงทำให้เจ้าเมืองโรมาจักรถึงกับหลั่งน้ำตาไหนลองบอกหนูมาหน่อยสิ
ของที่ฉันเห็นอย่างแรก คือธรรมรงค์หรือแหวนที่แกใส่อยู่นั้น ถ้าฉันพูดว่าคำว่าธรรมรงค์แกคงจะไม่รู้จักเพราะแกนับเปรียบเสมือนไก่ได้พลอยจึงไม่รู้คุณค่าของสิ่งของสิ่งนั้น และอีกอย่างหนึ่งผ้าเจลบาทที่แกคาดเอวไว้ แสดงว่าแกไปฆ่าพี่ชายฉันถึงแก่ความตายแล้วก็นำของสองสิ่งมาใช้เป็นของตัวใช่ไหมล่ะ
เจ้าเมืองโรมาจักร เจ้าเมืองโรมาจักรเข้าใจผิดเสียแล้ว คนอย่างหนูเป็นโจรก็จริงแต่มันเป็นโจรที่จำเป็นทำเท่านั้นเองของสองสิ่งติดตัวมาตั้งแต่เล็กๆพ่อขอให้หนูมาหนูไม่เคยไปฉกชิงวิ่งราวรักเล็กขโมยน้อยหนูไม่เคยทำตัวชั่วช้าแม้แต่สักนิดเดียวเจ้าเมืองโรมาจักรเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเมื่อเจ้าเมืองโรมาจักรใกล้จะตายเพราะถูกจับได้แต่ก่อนจะตายหนูจะขอถามเจ้าเมืองโรมาจักรสักอย่างได้ไหม
แกจะถามอะไรฉันถามมาเลยเพื่อฉันจะบอกแกให้เป็นทานเพื่อเอาบุญเป็นกุศลติดตัวฉันไปในภายภาคหน้า
เจ้าเมืองโรมาจักรขอถามสักนิดเถิดว่า เจ้าเมืองโรมาจักร มีพี่ชายบ้างหรือเปล่า
พี่ชายฉันน่ะเหรอ มีสิฉันมีพี่ชายหนึ่งคน
ชื่ออะไร
ชื่อพระอภัยมณี
พระอภัยมณี
ใช่
บอกให้ใช่แล้วอันตรา ใช่เลยทำไมอ่ะ
อะไร
ทำไมยังไม่ได้สั่งให้ฆ่า
ใช้ใคร
หนูเพียงแต่แปลกใจว่าเจ้าเมืองโรมาจักรเขาบอกว่าเขามีพี่ชายชื่อพระอภัยมันก็ เหมือนพ่อหนูเลยพระอภัยอ่ะ
ก็มันก็เข้าเขานะเพราะว่าคนนี้รูปร่างหน้าตาคล้ายๆ
เฮ้ยนาย
สินสมุทรจำไม่ไม่ ไม่ได้
ไม่ใช่หรอกคนเราชื่อซ้ำกันเยอะแยะไผ่บ้านเหนือไผ่บ้านใต้ไผ่สินหา
ทำไมอ่ะ
หน้าตาเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามใหม่
ไม่ใช่
ถามไม่แน่นอน
นาย เจ้าเมืองโรมาจักร ท่านบอกว่ามีพี่ชายชื่อพระอภัยอยากรู้นะว่าพี่ชายของท่านมีอาวุธทางใด มีดหอกดาบหรืออะไร
ทำไมเนี่ยแกจะมาถามต้นตระกูลวิชาอาชีพจะเรื่องอะไรฮะฉันจะตายแล้วก็จะตายสะดวกหน่อยเถอะ
โธ่ไหนๆจะตายก็ถามมาเถอะนะจะได้รู้เขาไว้
ก็ได้
จารึกบนแผ่นศิลา
จะบอกให้เอาบุญก็ได้แผ่นศิลาไหน
แผ่นศิลาจารึกจะได้ไปฝากไว้วัดประมง
ขนาดนั้นเออดี พี่ชายฉันมีอาวุธติดตัว วิชาอาวุธของเขาคือเป่าปี
เป่าปีนั่นไงเหมือนกันเลย
ใช่
ตะหวาดตะหยอยเป่าปี
ตายหมดแล้ว
เหรอ
ตายไปหมดแล้ว
เขาเขาไปเรียนมาเปล่าไปเรียนกับสองคนด้วยป่ะ
ไม่ใช่
สงสัยเป่าปีสงสัยจะเหมือนไอ้ปีตอนหัวค่ำ
นายโอ้ จะไปเชื่ออะไรคนเราซ้ำกันเยอะเป่าปีเป่าครูเยอะแยะไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่หรอก
คงจะมีวิชาเหมือนกัน
ใช่มีวิชาเหมือนกันเมื่อว่าคำยังเป่าไม่รู้เรื่องเลย
เอาเอาถามถามอีกหน่อย
อีกแล้วเหรอเนี่ย
รู้แต่ว่าเจ้าเมืองรมจักร อยู่เมืองรมจักรแต่ไม่รู้จักชื่อขอถามสักนิดเถอะเจ้าเมืองรมจักรชื่ออะไรหรือเมืองเกิดของน้าคือเมืองรมจักรใช่หรือไม่
ฉันมีนามว่าศรีสุวรรณนครที่เกิดของฉันคือนครรัตนา
รัตนา
ใช่
อาศรีสุวรรณอาจ๋า อาเป็นอาของหนูเองหนูสินสมุทรหนูเป็นบุตรของพระอภัยมณี หนูเป็นหลานของอาจ้าอาศรีสุวรรณ
จริงเหรอลูกสินสมุทรโธ่
อาจ๋าหนูเป็นหลานของอาจริงๆ
สวม เอ่ย ลานรัก เอ่ยหลังน้ำตา เจ้าเป็นลานเอ่ยของอา เอ่ย เกือบฆ่ากันตาย โอ้สินสมุทรหลานรักของอา ถ้ามาหากว่าไม่ถามไทยเข้ามาเราก็จะไม่รู้หรอกนะว่าเราน่ะเป็นเชื้อพระวงศ์เดียวกัน แต่พ่อเจ้าเขาไปไหนนะลูก เจ้าถึงต้องมาเป็นโจรสลัดแบบนี้
จากเด้อ
เจริญสุขจ้ะหลานรัก
รักอยู่ สุนาราย ปวดพระทัย คิดถึงพ่อ ไม่ ท้อจิต
สีสมุทร อาดีใจเหลือเกินที่พบเจ้า
อาจ๋า
อะไรแล้วหลาน
เหมือนกัน ถ้าไม่ถามคงจะฆ่าฟันกันตายแล้ว
สีสมุทรเธอขึ้นมานั่งกับอาตรงนี้นะหลานนะ นี่เธอไปยังไงมายังไงเกือบจะฆ่ากันตายก็เจ้านั้นมาเป็นโจรสลัดทำไมไม่มาแบบดีๆแล้วลูกเราจะได้รู้จักกันดีมากกว่านี้
อาจารย์ หนูเป็นโจรก็จริงอยู่แต่ในเมื่อลูกน้องอดหนูก็ต้องทำตามคำ คนอื่นเขาเขาออกให้ออกปล้นหนูก็ออกปล้นอาจารย์ถ้าเราสองคนไม่ถามเราสองคนต้องฆ่ากันตายแล้วหนูขอโทษอาด้วยนะจ๊ะ
ก็นั่นน่ะสิลูก คงไม่เป็นไรหรอกนะเราทำไปเพราะเราไม่รู้แล้วตอนนี้พ่อเจ้าอยู่ที่ไหนแล้วลูก ไม่ได้มาด้วยกันเหรอแล้วเจ้ามากับใคร
ตอนต้นก็มาด้วยกันเลยเจ้าพ่อแต่พอดีเรือแตกหนูไม่สามารถที่จะช่วยเหลือพ่อพระอภัยมณีไว้ได้หนูช่วยได้แต่แม่ส่วนธรรมดีคนเดียวเท่านั้น ตอนนี้ค้นหาอยู่ก็ยังไม่พบ ไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย หนูออกปล้นนี่แหละถึงจะได้มาพบอา
ตายจริงถ้าอย่างนั้นพ่อเจ้าจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะหลานนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วเจ้าเดินเรือมามากับใครแล้วลูก
มากับแม่
เจ้ามาคนเดียวกับลูกฮะ
มากับแม่หนูจ้ะ
อ๋อแม่เจ้ามาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะ
แล้วตอนนี้อยู่ไหน
แม่หนูอยู่รำเรือที่นุคอยอยู่ที่นู้นหนูคิดว่าถ้าหนูได้ข้าวของหนูจะลงเรือพอประทังชีวิตที่สมุนอยู่ในเรือด้วยจ้ะ
สินสมุทรหลานอายังไงยังไงเจ้ามาถึงเมืองอาแล้วเจ้าเหน็ดเหนื่อยมามาก เดี๋ยว อานี่จะไปต้อนรับพี่สะใภ้คือแม่ของเจ้าให้มาอยู่ในพระนครและพวกเธอไอ้สมุนโจรน่ะเดี๋ยวพาเข้ามาในเมืองให้หมดเลยอาจะเลี้ยงดูปูเสือให้อย่างอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียวลูก
อาจ๋าอาอย่าไปไม่ได้นะคือว่าตอนนี้นะหนูไม่อยากให้ใครไปพบแม่หรอกเพราะหนูอายหนูไม่อยากให้อาพบ
อายเรื่องอะไรล่ะ
อะอายังไม่รู้อะไรที่หนูไม่อยากให้ไปพบก็เพราะว่าแม่หนูสิอายุเยอะแล้วกินหมากหมากน้ำลายเนี่ยเกลอะไปหมดเสื้อผ้ากันนุ่งตะเบงมานเดี๋ยวถ้าเกิดแต่งตัวไม่สวยไม่งามหนูก็จะขายหน้าด้วยจ้ะ
โถก็มาในเรือกำปั่นแล้วก็ต้องลมเยอะแยะจะมาเอาความสวยได้ยังไงไม่เป็นไรหรอกร่างกายรูปร่างของแม่เจ้าจะเป็นยังไงอาก็จะไปหาเพราะในฐานะพี่สะใภ้ไปต้อนรับเขาเข้าเมือง
วันหลังอาไปไม่ได้หรอ
ไม่ได้เราต้องไปวันนี้เลยรู้วันนี้แล้วอย่าไป ยืดเยื้ออยู่ทำไมแล้วลูกไป
เอาไปจริงอ่ะ
ทำไมมันหนักใจอะไรนักหนาเหรอ
ก็ ก็หนูไม่อยากให้ไปพบแม่อ่ะ
ไปไปไป ไปยังไงไงอาก็ต้องเจอแม่เจ้าให้ได้
โอ้ยให้จนจิตนอ ย ที่แก่ไง มีแม่รักดังดวงใจ ต้องไกลจาก นะแม่ยังสาวเดี๋ยวจะเดินทางถึงสุวรรณไปพบแม่หนูถ้าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อหนูก็ไม่อยู่เดี๋ยวเกิดแม่เปลี่ยนใจอย่ายุ่งเลย จ้าจ้า
มันเป็นเรื่องอะไรกัน เล่าลากลัก ดูนะเจ้ายืนหนัก ที่อกใจมันหนักใจอะไรนะลูก
เปล่าจ้ะ
ไป
ไปมา
ศรีสมุทร เดินเหลียวหน้าเหลียวหลังมันระวังระแวงอะไรนะลูกนะ
หรือว่า ปกติไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ รู้วันนี้ต้องไปต้อนรับกันลูกไป และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาทำการแสดง จากละครพันทางคณะสำเนียงป่าโมกนะคะแต่ก่อนจะยุติการแสดงนั้นขอไปเชิญเครื่องที่หลวงพ่อแก้วให้ขาสินบนก่อนนะคะขอเชิญเจ้าภาพนะคะไปจุดเทียนจุดธูปบอกแด่หลวงพ่อแก้วนะคะ ขอให้ขาสินบน
เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะให้ทางคณะละครสำเนียงป่าโมกได้ไปเชิญเครื่องของ หลวงพ่อแก้วที่เราได้เชิญมาในสถานที่นี้จะได้ขาสินบนกันไปและสิ่งใดที่สมความปรารถนาและสิ่งนั้นก็ขอให้ได้สมความปรารถนาร้านค้าของท่านก็ขายดีมีเงินมีทองมากมายนะคะ